เพราะประเทศไทยครับกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนั่นคือมีผู้สูงอายุมากขึ้นคนไทยอายุยืนขึ้น แต่เงินออมยามเกษียณกลับไม่มีครับดังนั้นภาครัฐกำลังจะเปิดตัว หวยเกษียณโดยกระทรวงการคลังครับเขากำลังพิจารณานโยบายนะครับชื่อว่าสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณนะครับหรือตอนนี้ใครๆก็เรียกไปแล้วว่าหวยเกษียณเบื้องต้นนะครับมีรายละเอียดคร่าวๆนะครับก็คือจะให้กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.นะครับออกสลากแบบดิจิทัลใบละ50 บาทนะครับเพื่อขายให้กับสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติโดยกำหนดเบื้องต้นก่อนนะครับก็คือซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะครับโดยจะสามารถซื้อสลากได้ทุกวันแต่จะออกสลากทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาถูกแล้วได้เงินเลยโดยรางวัลที่1ครับมีมูลค่า1ล้านบาทครับจำนวน5รางวัลและรางวัลที่2 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลที่สำคัญนะครับก็คือเงินที่ใช้ซื้อหวยเกษียณทุกบาททุกสตางค์นะครับจะถูกส่งกลับเข้าบัญชีเป็นเงินออมของคนซื้อนั่นแหละนะครับและเมื่อคนซื้อสลากนะครับหรือว่าสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติอายุครบ60 ปีก็ถอนเอามาใช้เป็นเงินยามเกษียณได้เลยครับนี่จะเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญนะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาคนไทยครับแก่แต่จนแก่แต่ไม่มีเงินเก็บนะครับเพราะว่าการออมภาคสมัครใจนั้นในปัจจุบันไม่ได้ผลนะครับเลยต้องอาศัยการออมแบบมีแรงจูงใจโดยเฉพาะนิสัยคนไทยที่ชอบเสี่ยงโชคนี่แหละครับโดยการซื้อหวยเกษียณนั้นจะเป็นการซื้อที่ถูกกฎหมายเงินที่ใช้ซื้อก็ไม่หายไปไหนกลับกลายมาเป็นเงินออมแถมถูกรางวัลก็ได้เงินเลยซื้อมากมีโอกาสได้ลุ้นมากและมีเงินออมมากขึ้นแต่ใจเย็นก่อนนะครับนโยบายนี้ครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการแก้กฎหมายอาจจะใช้เวลาครึ่งปีถึง1ปีแต่ภาครัฐยืนยันครับว่าจะเดินหน้านโยบายนี้โดยเร็วที่สุดครับ